หยุดหยุด วิ่งวิ่ง หาหา เงินเงินรายเดือนกันสักที หยุดโทรหาเรา เกิดมาทั้งชาติ ขอโอกาสรวยสักครั้ง จะใช้พลังทั้งหมดที่มี ทำฝันนี้ให้เป็นจริง โทร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมศิวมินทร์ โรจน์วัฒนภักดีนะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากที่ได้มาแบ่งปันโอกาสดีๆในการสร้างชีวิตใหม่สำหรับทุกท่านด้วยนะครับจากการสังเกตครับที่ผมทำอาชีพมาหลายอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาชีพทำงานประจำนะครับอาชีพธุรกิจส่วนตัวหรือธุรกิจเป็นธุรกิจอิสระหลายๆแบบก็ตามนะฮะผมสังเกตว่าปัจจุบันนี้คนปัจจุบันนี้มีปัญหาเรื่องของชีวิตอยู่สามอย่างครับอันแรกคือปัญหาเรื่องรายได้ถูกไหมครับนะครับบางทีมันชักหน้าไม่ถึงหลังกระเป๋าตังค์ตีบตันเราก็ทำงานหนักมานะครับกู้สารพัดยกเว้นกับระเบิดไม่กู้นะจะอยู่ก็ไม่สบายจะตายก็ไม่สะดวกเยอะมากครับประเด็นที่สองที่คนมีปัญหาคือเรื่องของสุขภาพครับทำงานหนักๆไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลตัวเองเครียดนะครับหนี้สินรกรุงรังต่างๆเกิดปัญหามากมายและสุดท้ายสิ่งที่คนเรียกร้องหามากๆเลยคือเรื่องของเวลาครับ เวลาเป็นเรื่องที่สำคัญมากซึ่งหลายๆคนก็อยากจะมีเวลาที่ไม่ได้ทำงานหรือมีสุขภาพที่ดีแต่สามารถไปพักผ่อนได้ไปตีกอล์ฟได้ไปเที่ยวทะเลได้หรือไปเที่ยวต่างประเทศได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่คนต้องการ มากๆในชีวิตคือสามประการนี้นะฮะแต่สิ่งที่ผมเจอคือในสังคมเรานะฮะจะมีคนอยู่ประมาณสี่ประเภทครับที่กำลังต่อสู้ดิ้นรนเหมือนกับผมนี่แหละนะฮะไม่แน่ใจว่าท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งในสี่ประเภทนี้ก็ได้นะครับคนประเภทแรกคือคนที่ไม่มีเงินครับแต่มีเวลามากมายในชีวิตสังเกตไหมครับหรืออาจจะเป็นท่านที่นั่งอยู่วิดีโออยู่ตัวนี้ก็ได้นะครับคือไม่มีเงินเลยแต่มีเวลาเยอะครับจะไปโน่นไปนี่เยอะมากครับคือคนไม่มีงานทำครับโดนใจไหมฮะ นะครับคนประเภทที่สองคือคนที่ไม่ค่อยมีเงินหรือมีเงินนิดเดียวครับและก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยสังเกตไหมครับว่าคนอาชีพนี้เป็นคนที่ปัจจุบันนี้เยอะมากๆครับก็คือคนที่ต้องทำงานลักษณะเป็นงานลูกจ้างงานรับเงินเดือนนั่นเองนะครับเงินเดือนไม่พอใช้นะครับอย่างที่ผมบอกให้ฟังว่ารายได้เรากำหนดเองไม่ได้คนประเภทที่สามคือคนที่มีเงินเยอะครับหรือว่ามีเงินที่โอเคเลยล่ะดีมากแต่ไม่ค่อยมีเวลาสังเกตไหมครับคนกลุ่มนี้จะต้องนั่งเฝ้าร้านจะต้องคอยปิดร้านเปิดร้านตลอดเวลานะครับมีลูกจ้างก็ต้องกังวลว่าเขาจะขโมยของไหมลูกจ้างต่างชาติจะมาเชือดคอฉันหรือเปล่าช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็คืออาชีพค้าขายนั่นเองหยุดแต่ละครั้งรายได้คุณหายไปจริงไหมครับลองคิดดูดีนะฮะคุณต้องรวยแบบนั่งเฝ้าร้านคุณชอบไหมครับที่ต้องแบบนั้นตลอดชีวิตหลายๆคนไม่ชอบนะครับอาชีพสุดท้ายหรือคนประเภทสุดท้ายก็ที่ผมเจอเยอะเช่นเดียวกัน ปัจจุบันนี้มีเจเนอเรชันใหม่มีคนอายุประมาณยี่สิบต้นๆประสบความสำเร็จมากมายคือคนที่มีเงินเยอะครับและก็มีเวลาในชีวิตสังเกตไหมครับมีคนมาคนอายุยี่สิบกว่าไปตีกอล์ฟขณะที่เรากำลังรูดบัตรเขาออกกำลังที่รับงานจากนายจ้างกำลังทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานอยู่เลยแต่คนบางคนวันพุธกับขับรถพอร์เช่ครับไปดูหนังที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ เอส เอฟ Cinema City โดยที่ไม่กังวลเรื่องเงินเลยมันเกิดอะไรขึ้นคนกลุ่มนี้มีความสุขและมีเงินและมีเวลาในในช่วงเดียวกันด้วยนี่คือสิ่งที่ทุกคนแสวงหาจริงไหมครับคือต้องมีเวลาและต้องมีเงินด้วยพร้อมกับสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่มีการ เขาเรียกว่ามีการทำอาชีพขึ้นมาแล้วมีการสรุปตัวเลขขึ้นมาครับปรากฏว่าคนที่ประสบความสำเร็จเขาแยกออกครับและผมเองก็ปัจจุบันดูแล้วครับว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตนี้ได้ยังไงบ้าง มันมีรายได้ที่เราต้องรู้นะฮะก่อนที่จะสายเกินไปอยู่สองประเภทครับที่คนสี่ประเภทนี้รู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่แต่มันมีครับหนึ่งรายได้ที่เรียกว่า active income พี่น้องครับ active income คือรายได้ที่คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันนี้ยังทำงานกันอยู่ยังไม่รู้ยังไม่สามารถหลุดออกจากช่องทางนี้ได้เลยก็คือรายได้ที่คุณต้องเป็นต้นเหตุของเงินนั่นเองคุณต้องเอานะอาวุธการศึกษาของคุณคุณต้องอยู่หน้างานคุณต้องรูดบัตรเข้าออกคุณต้องไปทำงานเท่านั้นถึงจะมีรายได้ถ้าคุณป่วยคุณไม่สบายคุณทะเลาะกับเจ้านายคุณลาคลอดหรือเกิดอุบัติเหตุก็ตามหรือแม้กระทั่งเกิดทุพพลภาพคุณอาจจะตกงานก็ได้จริงไหมครับไม่มีนายจ้างคนไหนที่อยากให้คุณหยุดงาน สี่ห้า เดือนแล้วยังจ่ายเงินเดือนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าอะไรก็ตามที่เป็นงานที่คุณต้องทำและรายได้ถึงจะเกิดนั่นคืองานประเภทแรกครับ Active Income ครับ ซึ่งคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินเขาจะมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วเขาจะพยายามไปอีกช่องทางหนึ่งครับคือเขาจะไม่อยู่แล้วนี่คืออาชีพที่คนหรือว่ารายได้ที่คนประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสังคมเราเป็นอยู่พี่น้องครับเป็นเหมือนกันไหมครับ ประเภทที่สองครับประเภทที่คนประสบความสำเร็จในชีวิตที่นะครับมีความสำเร็จและมีการเงินที่เขาเรียกว่าอู้ฟู่นะครับหรือประสบความสำเร็จอย่างมากมายและพร้อมแบ่งปันให้กับผู้คนนะครับเราจะสังเกตไหมครับว่ามีอุทกภัยมามีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นหรือมีการต้องการความช่วยเหลือต่างๆจะมีคนรวยๆครับพี่น้องครับเขาจะมีการบริจาคทีละ สองแสน ทีละสองล้าน สามล้านและล่าสุดเมื่อวานสองวันนี้เองครับโรนัลโดนั่นเองครับบริจาคทั้งหมดสองร้อยหกสิบแปดล้านบาทช่วยเหลือพี่น้องชาวเนปาลครับคนประสบความสำเร็จเป็นแบบนี้เขาทำอาชีพอะไรครับเขาเลือกทำอาชีพแบบ Passive Income Passive Income คือรายได้ที่คุณนะฮะเป็นต้นเหตุของเงินในช่วงระยะเวลาแรกๆหรือคุณเมื่อทำไปเรื่อยคุณจะอยู่หรือไม่อยู่คุณจะทำหรือไม่ทำก็ตามแต่รายได้เกิดขึ้นตลอดเวลาเหมือนท่อส่งน้ำครับเขาเรียกว่ารายได้แบบ passive income เพราะฉะนั้นธุรกิจพวกนี้ครับเป็นธุรกิจที่คนรวยเขาสร้างเนื้อสร้างตัวจากกลุ่มแรกคือ active income แล้วก็หาช่องทางครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองกลายเป็นรายได้แบบท่อส่งน้ำหรือก๊อกน้ำที่หมุนครั้งเดียวแล้วน้ำไหลตลอดชีวิตโอเคไหมฮะนี่คือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะบอกว่ารายได้แบบ passive income ที่ผมเองศิวมินทร์ โรจน์วัฒนภักดีในการค้นหาวันนี้นะครับบริษัทดีนอลถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตครับว่าอยากให้ทุกท่านนะครับรู้จักว่ารายได้แบบ passive income นั้นมีอยู่ประมาณสี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกครับที่คนเขาทำกันแล้วก็คนรวยทำกันครับได้ยินไหมครับว่าคนจนซื้อหวยคนรวยซื้อหุ้นก็คือคนที่สร้างเงินจากเงินต่อเงินครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยกำไรปันผลต่างๆหรือคนเล่นในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็จะมีเงินทุนในการเล่นซึ่งคนทั่วไปถ้ามองไม่เห็นก็จะซื้อหวยแทนจริงไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองนี่คือกลุ่มแรกถ้าเราไม่เชี่ยวชาญจริงไม่มีที่ปรึกษาจริงไม่มีประสบการณ์จริงเราอาจจะเสียตัวก็ได้นะครับอาจจะหมดตัวก็ได้นะแต่ยังมีโอกาสอยู่นะฮะนี่คือช่องทางแรกที่คนรวยเขาทำกันช่องทางที่สองครับคือรายได้ที่เกิดจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ครับ ธุรกิจเรื่องที่ดินเรื่องของตัวอสังหาริมทรัพย์ตัวอาคารตัวโรงแรมตัวในส่วนของห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับนี่คือในส่วนของคนรวยเขาทำแบบนั้นซื้อเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วราคาไร่ละ สองแสน พอมาถึงปีนี้ขึ้นไปไร่ละประมาณ ยี่สิบ ล้านเห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้และก็ถ้าเราดูสถิติเรื่องคนรวยในประเทศไทยจะสังเกตไหมครับว่าในส่วนของคนที่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยเจ้าของ ซี พี เซเว่น อีเลฟเว่น นั้นครองอันดับหนึ่งกับเจ้าสัวของเบียร์ช้างมาหลายปีครับสลับกันตลอดเวลาแล้วก็มีในส่วนของกระทิงแดงด้วยแต่ปีนี้สองปีที่ผ่านมานะครับปรากฏว่าธุรกิจครอบครัวที่ประสบความสำเร็จและเป็นคนที่รวยที่สุดในประเทศไทยไม่ใช่ กลุ่มบุคคลที่ผมกล่าวเมื่อกี้แล้วฮะเป็นเจ้าของธุรกิจที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ครับก็คือในธุรกิจของตระกูลจิราธิวัฒน์นั่นเองก็คือธุรกิจของเซ็นทรัลและธุรกิจในเครือมากมายเห็นไหมครับปัจจุบันนี้ธุรกิจนี้ก็คือธุรกิจที่สร้างคนประสบความสำเร็จได้มากมายเช่นเดียวกัน ช่องทางต่อมาครับที่คนรวยเขาทำกันคือธุรกิจที่เขาเรียกว่าสร้างเงินผ่าน intellectual property ครับก็คือทรัพย์สินทางปัญญานั่นเองพี่น้องครับตัวนี้เป็นตัวที่น้อยคนที่จะทำได้แต่หลายๆคนที่ทำได้ก็ประสบความสำเร็จแม้กระทั่งว่าเขาจะมีชีวิตหรือตายไปแล้วก็ตามจากไปแล้วยังมีคนที่ใช้ในส่วนของสินค้าและบริการเขาอยู่ไมเคิลแจ็คสันเห็นไหมครับว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วยังมีคนฟังไหมครับมีสุรพลสมบัติเจริญเสียชีวิตไปแล้วหลายสิบปีมีคนฟังเพลงเขาไหมครับมีนะครับและถ้าจะพูดตัวอย่างง่ายๆครับในส่วนของผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ผมทึ่งในความสามารถของเธอมากเธอถูกสามีทิ้งตอนที่เธอมีลูกตัวเล็กๆเธอต้องไปนะต่อแถวเพื่อขอเงินประกันสังคมเดือนละ เจ็ดแปดพัน บาทในประเทศอังกฤษนะฮะเงิน เจ็ด เจ็ดแปดพันนี่ทำอะไรได้บ้าง วันหนึ่งนะครับเธอตัดสินใจที่จะเอาลูกเธอไปอยู่ที่ร้านกาแฟเพื่อที่จะประหยัดเครื่องทำความอุ่นที่อยู่ที่บ้านเธอคือเครื่องทำความอุ่นที่บ้านเพราะอากาศมันหนาวต้องประหยัดเอาลูกไปด้วยเธอก็ขายกาแฟในขณะที่เธอว่างเธอก็จะมาไกวเปลูกและก็เขียนสิ่งที่เป็นความฝันของเธอก็คือเธอทำได้อย่างเดียวก็คือการเขียนและรับเงินจากร้านกาแฟและก็ประกันสังคมเท่านั้น นะครับแต่รู้ไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้จากความที่เขาอดทนเขามีความเชื่อนะครับจากผู้หญิงที่ตกต่ำสุดขีดในชีวิตครับปัจจุบันกลายเป็นผู้หญิงที่รวยกว่าพระราชินีอลิซาเบธแห่งประเทศอังกฤษคนนี้ถ้าผมพูดชื่อออกมาทุกท่านรู้แน่นอนครับก็คือ เจ เค Rowling คนแต่งเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองทั้งหนังสือและก็เรื่องภาพยนตร์เกิดขึ้นมากมายครับทรัพย์สินเธอหลายหมื่นล้านเห็นไหมครับนี่คือสามอาชีพแรกที่คนรวยเขาทำกันแต่อาชีพสุดท้ายเป็นอาชีพที่กูรูระดับโลกเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นคนยุคศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนั้นคุณห้ามมองข้ามเด็ดขาดเป็นช่องทางที่เป็นทางเลือกที่สุดยอดมากๆและไม่ได้ยากเลยก็คือธุรกิจแฟรนไชส์มีหลายรูปแบบครับธุรกิจที่ขยายเครือข่ายธุรกิจที่เริ่มต้นจากจุดเล็กๆแต่ขยายเครือข่ายไปแล้วก็รับค่าแฟรนไชส์ไปนะครับคุณจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ทุกอย่างเป็นเครือข่ายหมดเลยเป็นแฟรนไชส์หมดเลยเซเว่นนะครับมีสาขาเดียวไหมครับปัจจุบันก็ แปดพันสองร้อย สาขาเซ็นทรัลไม่ได้มีที่เดียวแมคโครบิ๊กซีโลตัสนะครับร้านซึทายานะครับ เอ็ม เค ซุกี้ทุกอย่างเป็นเครือข่ายหมดเลยนะเพราะฉะนั้นนี่คือในส่วนของพลานุภาพของเครือข่ายและเกิดรายได้แบบมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นนักกูรูเรื่องเศรษฐศาสตร์ก็เลยมีการวิเคราะห์ครับว่าถ้าจะมี ช่องทางที่ทำให้คนธรรมดาครับสามารถเปลี่ยนมาเป็นคนที่มีรายได้แบบ passive income ได้ง่ายที่สุดอ่ะคือช่องทางของแฟรนไชส์เท่านั้น แต่มีอยู่แฟรนไชส์ตัวหนึ่งครับที่ผมจะบอกว่าวันนี้บริษัทที่ผมกำลังพูดอยู่วันนี้วิดีโอที่ท่านอยู่หรือว่า วี ดี อาร์ ก็ได้ที่ท่านจะพูดกันนะฮะที่ท่านกำลังดูอยู่ตอนนี้ครับคือบริษัทดีนอลนั่นเอง อยู่ในส่วนนี้คือธุรกิจ MLM หรือว่าในส่วนของ Network Marketing นั่นเอง จะเรียกว่าเป็น Personal Franchise หรือ Franchise ส่วนบุคคลก็ได้นะครับ ธุรกิจเครือข่ายส่วนบุคคลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนองค์ประกอบตัวนี้เป็นธุรกิจที่ง่ายนะทุกคนง่ายๆครับคอนเซปต์ของเราดีนอลนะครับ ท่านนะครับยังใช้ชีวิตแบบเดิมแต่แค่ท่านนะครับเข้ามานะครับจับจ่ายใช้สอย เปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้ครับ เปลี่ยนกิจวัตรของท่านให้กลายเป็นกิจการ เคยเอาเงินไปซื้อสินค้าที่อื่นไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมที่คุณเคยซื้ออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นของใช้ในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นสบู่ยาสีฟันที่ใช้ไปแล้ว คุณอาจจะได้แค่ส่วนลด หรือไม่ได้อะไรกลับมาเลย แต่วันนี้ครับเรามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทดีนอลครับทุกๆ บาททุกสตางค์ที่คุณซื้อมา จะเกิดเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ และมีส่วนแบ่งให้คุณตลอดชีวิตแบบนี้น่าสนใจไหมครับ เพราะฉะนั้นในคอนเซปต์ของเราจึงบอกว่าบริษัทดีนอลหนึ่งในคำตอบที่ดีที่สุด ซึ่งผมเองศิวมินนะครับใช้หลักในการตัดสินทั้งหมดอยู่ เจ็ด ข้อด้วยกันในการเข้าร่วมกับบริษัทดีนอลนะครับข้อแรกครับดีนอลดียังไงบ้างหนึ่งคือบริษัทของเรา บริษัทของดีนอลครับมีความมั่นคงมีรากฐานธุรกิจที่ยาวนานนะครับถ้าพูดถึงตลาดธุรกิจซิงเกิลนั้นเราผ่านมา สามสี่ ปีแล้วนะครับแต่ในส่วนของธุรกิจเครือข่าย MLM นั้นนะถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เลยนะครับเพราะเริ่มต้นสคบผ่านเมื่อมิถุนาปีที่แล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าเราผ่านประสบการณ์ทั้งซิงเกิลแล้วก็ MLM มา แล้วก็ถือว่าการกำลังสร้างโครงสร้างให้ประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองพร้อมกับตลาด เอ อี ซี นะครับข้อที่สองครับทีมผู้บริหาร จากที่เราเห็นบริษัทแล้วว่าผ่านมา สามสี่ ปีแล้วนะครับ แล้วก็ธุรกิจเราผ่านสคบเรียบร้อยนะฮะทีมผู้บริหารเราเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในวงการธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจประกันชีวิตซึ่งเป็นธุรกิจที่ยากที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้สำหรับผมเอง ท่านรับรายได้มา สองร้อยถึงสามร้อย ล้าน คือหลายร้อยล้าน กับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง และก็ทีมงานของท่านในทีมผู้บริหารทั้งหมด สาม ท่านนั้นเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง ผมตัดสินใจเข้ามาเพราะความเป็นมืออาชีพ และความสำเร็จจาก self made millionaire ครับเศรษฐีด้วยฝีมือตัวเองของแท้ไม่ใช่ไม่ใช่ในส่วนของมรดกตกทอดเลยนะครับ นี่คือ สอง ประเด็นแล้ว ประเด็นที่ สาม คือเรื่องของ Product ครับ สินค้าของบริษัทของเราเป็นสินค้านวัตกรรมในเรื่องของการฟื้นฟูสุขภาพเรื่องของ growth hormone ซึ่งนะครับปัจจุบันนี้สุขภาพและปัญหาสุขภาพต่างๆ เกิดขึ้นจากปัจจัยพื้นฐานในการขาด growth hormone นั่นเอง ซึ่งมีโอกาสเราจะพูดกันในเรื่องของการ training นะครับประเด็นต่อมาครับก็คือในเรื่องแผนการจ่าย Newness Plan แผนการจ่ายนวัตกรรมเจ้าเดียวในโลกนี้ ซึ่งไม่คำนวณผลประโยชน์จาก พี วี แต่คำนวณผลประโยชน์จากสิ่งที่ท่านชอบที่สุดเลย ก็คือในเรื่องของบาทเลย ซื้อไปกี่บาทคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเลยแบบนี้ดีไหมครับ ผมดีมากๆครับสำหรับผมตัดสินใจว่าใช่เลยที่นี่นะครับ ต่อมาครับนอกจากในส่วนของบริษัทผู้บริหารผลิตภัณฑ์แผนแล้ว ผมยังดูในเรื่องของนะครับจังหวะโอกาสด้วย ปีที่แล้วเราผ่านสคบครับประมาณเดือนมิถุนาเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของการเริ่มต้นธุรกิจเป็นจังหวะเริ่มแรกที่เราจะมาเริ่มธุรกิจในการบอกต่อและสร้างทีมคนกลุ่มแรกๆครับธุรกิจทุกธุรกิจครับถ้ามันเติบโตผ่านช่วง สามถึงห้า ปีไปได้ คนที่อยู่กลุ่มแรกๆครับรวยกันทุกคนจริงไหมครับจากสถิติที่ผ่านมานะครับต่อมาครับในส่วนของ System ครับ เรามีระบบโรงเรียนสอนธุรกิจ ซึ่งแน่นอนครับในการเติบโตของธุรกิจเครือข่ายปัจจุบันนี้มีคู่แข่งประมาณเกือบพันบริษัท และมีบริษัทในส่วนต้มตุ๋นหลอกลวงบริษัทสีเทาก็เยอะมาก แต่บริษัทที่ประสบความสำเร็จหนึ่งในสิบล้วนมีในส่วนของ System หรือเป็น Academy ครับบริษัทดีนอลเช่นเดียวกันครับเรามีโรงเรียนสอนธุรกิจ ให้ท่านเริ่มต้นในการทำธุรกิจได้อย่างเป็นมืออาชีพและถูกต้องด้วยนะครับในการที่จะค้นหานะทรัพยากรในการสร้างรายได้นะครับในการพัฒนาเขาให้กลายเป็นมืออาชีพ ในการรักษาเขาให้อยู่กับครอบครัวดีนอลไปตลอดชีวิตของเขาและประสบความสำเร็จและส่งต่อความสำเร็จนี้ให้กับลูกหลานเขาด้วยแบบนี้ถ้ามีแบบนี้ดีไหมครับ นี่คือในส่วนของข้อ หก และข้อสุดท้ายครับเรามีในส่วนของทีมครับเราทำงานเป็นทีม ซึ่งในส่วนนี้ถือว่าพี่เลี้ยงของเราเป็นมืออาชีพทุกๆคนในการเข้ามาร่วมธุรกิจ และพร้อมจะส่งต่อความสำเร็จ และถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถทำให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจดีนอลได้นะครับทีมของเรานั้นเป็นทีมมืออาชีพครับนี่คือทั้งหมด เจ็ด ประการที่ทำให้ผมตัดสินใจเข้ามาเลือกกับธุรกิจดีนอลครับและวันนี้เองนะถือว่าเป็นโอกาสของท่านที่ได้ดู วี ดี อาร์ ตัวนี้อยู่นะครับรีบตัดสินใจครับว่าดีนอลเองเริ่มต้นนะครับยังไม่ถึงปีนะฮะมีองค์ประกอบครบ เจ็ด ข้อ แล้วก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีโอกาสเติบโตอย่างยิ่งใหญ่ในตลาด เอ ซี ทั้งหมด หกร้อย ล้านคนด้วย ตอนนี้ตลาดลาวนะครับ ตลาดพม่ากำลังเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้ามาเร็วช่วงนี้ท่านอยู่จวดต้นๆเลย แต่ถ้าท่านช้ากว่านี้ ท่านอาจจะเป็นคนที่ สองแสน สามแสน สองล้านก็ได้นะครับ วันนี้เป็นโอกาสของท่านครับ ขอท่านตัดสินใจด้วยความรอบคอบ และตัดสินใจให้เร็วครับในการร่วมกับครอบครัวดีนอลของเรานะครับ วันนี้ผมรอที่เป็นโค้ชท่านอยู่ เรามีทีมที่จะท่านประสบความสำเร็จได้นะครับ เจอกันที่จุดสูงสุด See you at the top สวัสดีครับ
เกิดมาทั้งชาติ ขอโอกาสรวยสักครั้ง จะใช้พลังทั้งหมดที่มี ทำฝันนี้ให้เป็นจริง โทร